สวัสดีพี่น้องที่รัก เนื่องจากโรค ระบาดโควิด เราไม่ได้พบกันนาน ไม่มีโอกาสไปฉลองวัด แล้วก็ห้ามชุมนุมกัน หลายๆคน ฉะนั้นในโอกาสฉลองนักบุญลอเรนซ์ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ เราแต่ละคนก็มีองค์อุปถัมภ์ นอกจากเทวดารักษาตัวแล้ว นักบุญลอเรนซ์ก็เป็นองค์อุปถัมภ์ ศีลล้างบาป ครูกำประภาสชัยเจริญเป็นคนที่ตั้ง ชื่อนักบุญให้ ครูกำก็ไปเรียน ที่โรงเรียนตาซีเซียวแปดริ้ว สมัยก่อน แล้วก็ได้รับผิดชอบให้ไปเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดหัวไผ่ ก็เนื่องจาก ครูกำเป็นครูใหญ่ก็ทางเทียมแม่ก็ ไปเชิญให้เป็นพ่อทุนหัว และท่านก็ตั้งชื่อนักบุญลอเรนซ์ให้ ฉะนั้นเราก็ฉลอง นักบุญลอเรนซ์สังฆานุกร มรณสักขี ทุกๆปี 10 สิงหาคม ประวัติของนักบุญลอเรนซ์ก็เป็นอย่างนี้ เป็นสังฆานุกร1ใน7ที่รับใช้พระศาสนจักรที่กรุงโรม ในปีค.ศ. 258 ระหว่างมีการเบียดเบียนศาสนา สมเด็จพระสันตะปาปาซิกโตที่2ถูกจับและถูกนำไปประหารชีวิต ลอเรนซ์ ได้ถามสมเด็จพระสันตะปาปาว่าทุกเช้าพ่อกับลูกได้ถวายบูชามิสซาด้วยกัน วันนี้ทำไมพ่อไปคนเดียว ไม่เอาลูกไปด้วย สมเด็จพระสันตะปาปาก็ทรงตอบว่า วันนี้พ่อไปคนเดียวอีกไม่ช้าลูกจะตามพ่อมา จงไปจัดการทรัพย์สมบัติของพระศาสนาจักร ให้เรียบร้อยจักรพรรดิวาเลเรียนได้ยินเรื่องทรัพย์สมบัติของพระศาสนาจักรก็ สั่งให้ลอเรนซ์ นำทรัพย์สมบัติมามอบให้ ภายใน3 วัน ลอเรนซ์ก็ได้นำทรัพย์สมบัตินี้ ไปขาย แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้ คนยากไร้ เมื่อถึงกำหนดเวลา3 วันก็นำคนยากไร้ไปมอบให้จักรพรรดิถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติ ที่แท้จริงของพระศาสนาจักรจักรพรรดิก็โกรธมากสั่งให้ย่างโลเรนทั้งเป็น บนตะแกรง เล่ากันว่าขณะที่ถูกย่างอยู่นั้นโลเรนบอกเพชฌฆาต ให้พลิกร่างของตนเพราะข้างหนึ่งสุกแล้ว นักบุญโลเรนจึงเป็นอุปถัมภ์ของ คนขอทั้งหลาย และท่านนักบุญยังเป็นแบบอย่าง ในการรักคนยากไร้ ในการรับใช้พระศาสนาจักรด้วยความซื่อสัตย์จนยอมตายเพราะความเชื่อ เพราะความรักซึ่งท่านมีต่อพระคริสต์เจ้า ร้อนแรงยิ่งกว่าไฟ ที่เผาท่าน ข้าแต่นักบุญโลเรนช่วยวิงวอนเถิด นักบุญ ลอเรน มันก็มีนักบุญ ลอเรน มรณสักขี นักบุญลอเรนปุณดิซีซึ่งเป็นอุปถัมภ์ของพ่อวิโอลานะ แล้วก็เป็น องค์อุปถัมภ์ของ สังฆราชลอเรนขายแสนพลอ่อน จำได้งานศพสังฆราชลอเรนขายแสนพลอ่อน ก็มีซิสเตอร์อุบลคนหนึ่งเป็นคนก่อสวดเราบอกให้เราภาวนาเพื่อ ดวงวิญญาณของ สังฆราชลอเรนเทียนชัยก็เลยบอกขอบใจหลายยังไม่ตายก็สวดให้แล้วนะ ก็อายุยืนจนถึงป่านนี้เจ้าคณะซิสเตอร์ประชุมกันที่กรุงโรม คณะต่างๆก็ถามสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนี่แหละว่าประชุมสังคายนาวาติกันที่2 50 ปีแล้วผู้หญิงยังไม่เห็นมีบทบาทอะไรเลย ซิสเตอร์ก็ยังไม่มีบทบาทอะไรมากขึ้นในพระศาสนจักรพระสันตะปาปาก็ ขอคิดดูก่อน ไม่นานพระองค์ก็ตอบว่า จะตั้งให้ซิสเตอร์เป็น สังฆานุกรหญิงเพราะสมัยแรกๆก็มีนะ ก็คิดว่าฆราวาส ก็มีบทบาทสำคัญ สังฆานุกรมีบทบาทสำคัญ ซึ่งเมืองนอกเขาก็มีสงครามสังฆานุกรถาวร ซึ่งเมืองไทยเคยมีครั้งหนึ่ง บิดาของคุณพ่อไพโรจน์สมงามคณะมหาไทยซึ่งเป็นครูคำสอน ภรรยาเสียชีวิตแล้ว สังฆราชยอดก็บวชให้เป็นสังฆานุกร ถาวร ตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็คิดว่าสังฆานุกรก็มีส่วนช่วยพระสงฆ์หลายๆอย่าง ในการเทศในการประกอบพิธีแต่งงาน หรือพิธีฝังศพ อะไรอื่นๆน้องนัทจะเห็นว่าสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเป็นนักบุญแล้วนะ ก็แต่งตั้งฆราวาสเป็นนักบุญ ฆราวาสก็ได้รับกระแสเรียกให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สังคายนาวาติกันที่สองก็ให้ฆราวาสมีบทบาทสำคัญเช่นเรามีสภาภิบาลแต่ละวัดแต่ละวัด ร่วมกันปกครองวัด มีฆราวาสอยู่ในคณะกรรมการเศรษฐกิจของวัดไม่ใช่พระสงฆ์ รับผิดชอบคนเดียว แต่มีกรรมการ จะเห็นว่าบิลเกตเราคงรู้จักนะเศรษฐีอเมริกันสามีเป็นคริสเตียนภรรยาเป็นคาทอลิกแล้วก็มีเงิน 40,000 กว่าล้านพระโปรดให้ร่ำรวยใช้จนตายก็ไม่ไหวอ่ะไม่หมดก็เลยตัดสินใจว่าจะทำบุญทำทานครึ่งหนึ่งให้มูลนิธิเอดส์ช่วยเหลือคนที่เป็นเอดส์นอกจากนั้นก็ มีงานหลายๆอย่างที่ฆราวาสทำได้แต่พระสงฆ์ก็ไปทำ หรือนักบวชก็ไปทำ เช่นครูใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ผู้จัดการผู้ บริหารนะแต่ก่อนก็มีบางโรงเรียนมีฆราวาสเสร็จแล้วก็ต้องให้ออกไป เพราะไม่ซื่อสัตย์ให้ซิสเตอร์แทนและอื่นๆเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญโลเรนก็เป็น ผู้หนึ่งที่พระสันตะปาไว้วางใจ ก็ได้เป็นผู้รับใช้ พระศาสนจักรสมัยโน้น อย่างเข้มแข็ง น่าไว้วางใจก็เป็นตัวอย่างแก่เรา และท่านก็ ยอมตาย เพราะความเชื่อ ก็ขอให้เป็น แบบอย่างแก่เรา นักบุญ องค์ธรรมก็มีหลายองค์ที่ใหญ่กว่าสังฆานุกรนะเป็น อัครสาวกก็มี เปโตรเปาโล นักบุญโยเซฟก็มีมาริยาก็มี เทเรซาก็มีนักบุญต่างๆเป็นฆราวาสก็มีเป็น นักบวชก็มี เป็นพระสงฆ์เป็นสังฆราชและอื่นก็ขอให้เราเข้าใจดีว่าพระสันตะปาพยายามที่จะให้ฆราวาสมีบทบาทสำคัญฉะนั้นฆราวาสก็ต้องหาความรู้ไม่งั้นก็เป็นที่ปรึกษา พระสงฆ์เจ้าวัดก็ไม่ได้นะก็ยังมีความคิดเก่าๆสังฆายวัติการที่สองเปลี่ยนไปเยอะจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่บางทีเราฆราวาสก็ยังไม่รู้จักดีก็อยากจะพูดถึงโควิดนิดหน่อย ว่าเราไปวัดกันไม่ได้ บางแห่งก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าคนน้อยก็คิดว่ามนุษย์ทำบาปพระเจ้าลงโทษนะ ที่ลงโทษไม่ใช่เพราะโหดร้ายแต่อยากให้มนุษย์กลับใจอยากให้มนุษย์หวังดีต่อมนุษย์นั่นแหละจะเห็นได้ จากพระคัมภีร์ไบเบิลนะทุกครั้งที่มนุษย์ทำบาปพระเจ้าลงโทษน้ำมหาวินาศท่วมคนสมัยโน้นก็พระเจ้า ลงโทษมนุษย์ทำบาปเหมือนกัน อาดัมเอวาทำบาปก็ถูกลงโทษนะเราก็ต้องตายกันเนี่ยไม่งั้นเราอาจไม่ต้องตายก็ได้นะเมืองโซโดมทำบาปพระเจ้าก็ลงโทษสองเมืองเป็นทะเลตายไปเลย เพราะนั้นตอนนี้ปิดวัดบางคนก็ดีใจไม่ต้องไปวัดวันอาทิตย์แต่ไม่บางแห่งก็ถ่ายทอดก็ได้ดีกว่าอาจจะดีกว่าไปวัดบางคนไปวัดแต่ถ่ายทอดบางคนที่ไม่เคยไปวัดก็ดูถ่ายทอดมันก็ดีนะแต่ที่สำคัญคือดูถ่ายทอดเฉยไม่ได้รับศีล มหาสนิทเท่านั้นแหละก็รับด้วยความปรารถนาเพราะฉะนั้นให้เราภาวนาเพื่อโรคระบาดโควิดนี้จะได้หมดไปเร็วๆแล้วมนุษย์จะได้กลับใจแล้วก็พระเจ้าก็ทรงพอพระทัยสมัยนี้ทำบาปมากกว่า สมัยก่อนเยอะยุโรปทิ้งวัดกันเยอะรัสเซียเป็นคอมมิวนิสต์จีนเป็นคอมมิวนิสต์ทิ้งวัดกันและอื่นๆเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ทำบาปกันมากพระเจ้าก็ลงโทษแต่ว่าเป็นโรคระบาดโควิดกันแล้วเป็นคนดีหรือเปล่า ที่สำคัญไม่งั้นก็พระเจ้าก็ลงโทษไปเรื่อยนะมนุษย์ยังไม่กลับใจ นอกจากนั้นก็ปีนี้มีหลายคน ฉลอง50 ปีเป็นสังฆราชให้แต่ไม่รู้จะฉลองได้เปล่าแต่3 ตุลา 1971 แล้วพ่อบรรจงก็ฉลอง50 ปีเป็นพระสงฆ์อีพ่ออีก3 องค์ก็จะเป็นพระสงฆ์25 ปีแต่ก็ไม่รู้จะฉลองได้หรือเปล่าก็สุดแต่ว่าโควิดจะลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอบใจพวกเราทุกคนให้เราทุกคนได้กลับใจเป็นคนดีประพฤติดีแล้วก็คิดว่าโรคระบาดโควิดก็จะผ่านพ้นไปอย่างดีก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะสวัสดีนะ